<laughs> ตัวแค่นั้นถึงก็เลอเลยเหรอ <laughs> ผมมันอิ่มใช่ไหม ผมยังไม่อิ่มไม่เป็นไร
ไม่ใช่ เลอขู่เข้าใจปะเลอขู่ถ้าอุ้มใจดีอ่ะแบบว่าหน้าตาก็ดีแล้วถ้าใจดีอ่ะ
โอเค อามา <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้อง ทำลายพิธี1 2 3
สองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เรามีเมนูมานำเสนอ พูดแล้วน้ำลายไหล
หอมหอม
โอ้ยเป็นเมนูกุ้งเผานะคะทุกคนเป็นกุ้งแม่น้ำเผาแล้วก็มีแบบมันแบบ จุกๆตรงนี้แล้วก็มีแบบชีสมีแบบใส่ชีสไปด้วยอ่ะโอ้ย <laughs> อยากกินแล้วว่ะแต่ว่า
จะมีอีกหนึ่งคนต้องเสียใจ
เป่ายิงฉุบ1ครั้งต่อ1ตัวนะคะใครชนะได้กินตัวใหญ่ใครแพ้ได้กินตัวเล็ก
อย่ารอช้าเลย
กลืนน้ำลายแล้วเนี่ย
มาอาจอกอะไร
เราจะออกกรรไกร
งั้นอุ้มจอกค้อนแล้วกัน ไหนบอกจอกอะไรนะ
กรรไกร
กรรไกร
โอเคเริ่มเลยแล้วกันนะ
ดูไซส์ ขอดมหน่อย
เขาบอกมาว่ามันต้องกินมันกับข้าวเปล่าก็ตักเลยตักมันโอ้โหดูดิทุกคนมันเยิ้มๆดูดิ น้ำจิ้มนิดนึงใส่ลงไปอย่ารอช้าหนึ่งสอง
หอมจังเลยพูด
อุ้ยหาย โคตรดีว่ะ
โอ้ยโคตรอยากกินนะ
มันกุ้งโคตรอร่อยจริงๆบอกเลย
หรอ เนี่ยดูมัน มันกุ้ง
มันกุ้งหรือขี้กุ้งตรงนั้น
ไม่รู้
โอ้โหดู
เดี๋ยว
จริงๆ
<laughs> อันนี้ทั้งตัวนะ1 2 3
เฮ้ยอาพูดนั่นไงร่วงเลย
โอ้ย
โอ้โหดูดิ ทุกคนนะทุกคน
ในเนี้ยมันหล่นไว้อะ
อย่า
โอ้ยหลงเหลือไว้มั่งก็ได้
ไง
อร่อยลองแลกกันกินไหม
<laughs>
กุ้งอันนี้เราสั่งมาจาก Facebook นะคะทุกคนจากเพจกุ้งเบอร์เลอร์ที่ระยอง
เขาหน่อย
คือว่าเจ้าของร้านน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้เขาไม่ได้สปอนนะ แต่ว่าอยากรีวิวให้เขา คือแบบว่าเราสั่งเขาวันศุกร์ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาส่งของให้เลย แล้วเขาบอกว่าของจะถึงวันเสาร์ เพราะเราใช้อัดวันอาทิตย์ไง แล้วทีเนี้ยพอวันเสาร์ปุ๊บ5 โมงแล้วอะเราเช็คเลขพัสดุอะแล้วของมันยังไม่ได้ถูกจัดส่งเลย มันแค่เข้าระบบอะเราก็เลยแชทไปทางร้าน ทางร้านเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเช็คของให้ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าขนส่งเขาไม่ส่งแล้วเขาอ้างว่าลืม แล้วเจ้าของร้านเขาบอกไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าขนส่งเปิดแล้วเดี๋ยวผมอะไปเอาของที่ขนส่งแล้ววิ่งเอามาส่งให้ที่บ้านอะโคตรสุดยอดเลยอะ แต่ถ้าจะสุดยอดกว่านี้คือต้องได้กินด้วยอะ ยังไม่ได้กินเลย
ไปหนึ่งตัว <laughs> ต่อไปจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อน ตัวนี้จะเป็นชีส โอ้โหดูเท่าหน้าเลยอะ
โคตรใหญ่อะโคตรใหญ่กว่ามืออีกดูดิ
<laughs> ตัวนี้จะเป็นของใคร อู้เท่าหน้าเลย <laughs> มา
มาเกมที่2รอบเนี้ยต้องได้กินละ
ที่สอง แม่ฉันต้องได้กินกุ้ง <laughs> กิ้ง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 มา <laughs> ตัวแค่นั้นถึงกันเลยเลยเหรอ <laughs> ผมมันอิ่มใช่ไหม ผมยังไม่อิ่มไม่เป็นไร
ไม่ใช่เลอขู่เข้าใจปะเลอขู่
โอเค มา
อุ้มจะออกอะไร
อุ้มจะออกกันไกล
เราจะออกค้อน
ได้มา หนึ่งสองสาม
1 2 3
โอ้ยอดกินอีกแล้วอ่ะ
เรื่องกินนะบอกเลยไม่ยอมแน่ๆตัวที่สองครับ
อุ้ย
ให้ดมให้ดมโหใส่ชีสด้วยนะเนี่ย อย่าดมเยอะเดี๋ยวกลิ่นหายหมด
แล้วเราได้ตัวนี้เหรอ
ใช่โหตัวนี้แบบ
เอาข้าวลงมาตรงนี้เลยไหม ขอสักนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้แพ้ก็คือแพ้ เราจะไม่ออมชอมกันทั้งนั้น นี่นะทุกคน โอ้มือสั่นเลยอะ
ไม่ต้องสารเอามานี่มา
เนี่ยดูดิกินจากหัวเลยนะเนี่ย ตักแบบ
แบบมันกุ้งคลุกข้าวเนาะ
เนี่ยดูดิ 3 4
กลืนน้ำลาย คือมันดีใช่ไหม
กุ้งก็มัน ชีสก็หอม ข้าวร้อนๆอร่อย ขี้กุ้ง
ขี้กุ้ง
โอ้โห
โอ้ย ชน เราต้องใช้การจินตนาการ
นี่อ่ะดูให้ดูภาพนี้แล้วจินตนาการเอา ไปละ
สุดยอด
ทีเดียวเลยแบบร่วงลงไปทีเดียวเลย
เต็มคำ
ทุกคนไม่รู้จะพูดคำไหนโคตรดีจริงๆบอกเลยถ้าใครแบบอยากกินแบบพวกเรานะ เพจอยู่ตรงนี้ มา
ใครมันจะซวยแบบว่าเป่ายิงฉุบ3ครั้งไม่ชนะสักครั้งหรออ่ะตัวสุดท้ายเอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ด้วยนะตัวเล็กคือไม่มีแล้วอ่ะ
วันนี้มาพร้อมกับชัยชนะจริงๆวันนี้เป็นวันของเราจริง
ถ้าอุ้มใจดีอ่ะแบบว่าหน้าตาก็ดีแล้วถ้าใจดีอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
แบ่งให้เราสักตัวหนึ่งก็ได้นะ
เกมก็คือเกมเราไม่ใช่
โอ้ยเรากินตัวเล็กมา2ตัวแล้วนะ
เขาเรียกว่าไม่ใช่รายการทีวีเราเป็นรายการเรียลลิตี้คือเรื่องจริงเจ็บจริงอดจริง
สั่งแล้วก็เป็นคนสั่งนะ
นี่แหละมันน่าเจ็บใจตรงนี้แหละ
จะไม่ให้กินสักตัวเลยเหรอ
แต่มันน่าเจ็บใจมากตรงนี้แบบมา
กล้องจะตัดแล้ว
เอ้าแบตจะหมดงั้นเอางี้เดี๋ยวผมจะเป่ายิงฉุบไว้นะถ้าใครชนะก็ไปกินหลังกล้อง
โอเคงั้นก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้พวกเราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปลาไปกับการเป่ายิงฉุบแล้วเดี๋ยวอันนี้จะไปกินหลังกล้อง
ไม่บอกแล้วว่าออกอะไรครั้งเนี้ยเสียเลิก
โอเค แต่อุ้มบอกไว้ก่อนนะว่าอุ้มจะออกค้อนอุ้มจะออกค้อน
ไม่ต้องเอามาเร็วเดี๋ยวแบตหมดเดี๋ยวตัดไม่ต้องไหว้ไม่ต้อง ทำลายพิธี1 2 3
หนึ่งสองสามอุ้มจะออกค้อนนั่นไงว่าอุ้มจะออกค้อน3ตัวคนเดียว โอ้โห วันนี้มันเป็นวันของเราจริงๆ โอเค